ทุก ทุกๆข้อความเลยนะคะรวมถึง เอส เอ็ม เอส ดีๆด้วยค่ะผ่าน สี่หกสี่สองสองสามสามเพียงเข้าไปเมนูข้อความพิมพ์
ตอนนี้ก็จัดรายการอยู่เดี๋ยวเรา มา
V W E นะคะเว้นวรรคตามด้วยเพลงที่คุณชื่นชอบหรือว่าความรู้สึกดีๆที่คุณอยากจะส่งให้คนที่คุณรักส่งมาเลยที่ สี่หกสี่สองสองสามสาม และสองผลงานเพลงที่ก้อยนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะหนึ่งผลงานเพลงแรกจากเอลิสด้วยนะคะความคิดถึงทำให้เราจุดจุดจุดคิดถึงเธอแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงจากสาวลีเดียค่ะติดหนึ่งใน top top chart วีโหวตชาร์ตประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยกับระหว่างเราคืออะไรวันนี้เดี๋ยวส่งต่อกันอีกหนึ่งผลงานเพลงใหม่ๆจากสาวพัชชาอเนกอายุวัฒน์ดีกว่านะคะจากเวที Academy Fantasia ซีซั่นที่สองตอนนี้ทำให้เธอมีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วกับ track ที่มีชื่อว่าช้าไปไหมเธอเพลงนี้ค่ะ วันนี้นะคะใครอยากฟังเพลงอะไร ศูนย์หกสามหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้การได้แล้วรวมถึง เอส เอ็ม เอส ดี ดี ผ่าน สี่หกสี่สองสองสามสาม ด้วย
คุยได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะ
ใช่